โอเค นี่วันนี้เรามาทำอุปกรณ์ social distance <laughs> คือกันไม่ให้ชนกัน นี่เราก็จะอุปกรณ์เนี่ยวางไว้บนหัวเรา แล้วก็เดินไปเดินมา
ได้อยู่คนจีน
เดินไปเดินมา เดินไปเดินมา ไม่ให้ชน ไม่ให้ตรงนี้ชนกับเพื่อนใช่ไหม หรือว่าจะแม่อ้อบอกว่าเดี๋ยวเด็กๆใส่แล้วต้องคอยขวิดกันแน่เลย แต่ว่าไม่แน่ ลองดูต่อไป แต่ว่าอุปกรณ์นี้มันก็ทำงานยังไงใช่ไหมทำไมมันถึงอยู่อย่างนี้ได้ ต้องลองดูเนาะ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวเรามาหัดทำกันก่อน อย่างแรกเราก็ต้องมีนี่ท่อพลาสติก อันนี้คือท่ออะไรรู้ไหมเนี่ย มันเป็นหลอด หลอดสำหรับพวกดูดเครื่องดื่มยาวๆอ่ะนะเป็นพลาสติกใช่ไหม
เออ
แล้วเราก็ต้องมีอุปกรณ์เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวอ่า แล้วเราก็มีดินน้ำมัน
บ้านกินน้ำมัน
ดินน้ำมัน ไม่ต้องใช้เยอะนะ เอาก้อนแค่นี้ก็พอนี่ก้อนเท่ากับ อืมใช่ยางลบของเราเนาะประมาณนั้น แล้วเราก็แบ่งให้เท่าๆกันเป็นสอง สอง สองชิ้น เท่ากันหรือเปล่าเนี่ย เท่า ทำให้มันพยายามเท่ากันนะ แล้วก็ เราก็เอายังเอ่อ ไม่ใช่ ดินน้ำมันเนี่ยมาติดที่ปลาย สังเกตว่าพ่อโก้ไม่ได้เอาหลอดที่จิ้มไว้นะ ถ้าจิ้มเข้าไปปุ๊บมันจะติดเข้าไปในนี้เลอะเต็มไปหมดเลย เราทำให้ไอ้ดินน้ำมันนี่เป็นแบนก่อน แล้วก็มาหุ้มแค่นี้เองปุ๊บ มาหุ้มนะ หุ้มนี้ แล้วอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน ทำดินน้ำมันให้แบนๆก่อน แล้วก็หุ้ม
ง่าย
หุ้มมันนะ โอเค ต่อมาเราก็ได้ของนี้มันก็ เราก็ต้องดูว่าศูนย์กลางมันอยู่ตรงไหน ศูนย์กลางมันอยู่ไหน เราทำไง เราเอานิ้ววางนี้ก่อน เห็นไหม เห็นนิ้วพ่อโก้ไหม สองข้างใช่ไหม เราก็ค่อยๆเลื่อนเข้าหากัน สังเกตไหม เลื่อนเข้าหากัน เข้าหากัน จนกระทั่งนิ้วสองข้างนี้ไปเจอตรงไหน จุ๊บ นี่ตรงนี้
เจอกันตรงกลาง
ตรงที่มันเจอกันเนี่ย คือศูนย์กลางของมัน ศูนย์ที่ถ้าเกิดเอาอะไรไปรับน้ำหนักตรงกลางมันจะอยู่ได้ อย่างนี้ใช่ไหม ก็วิธีทำว่าศูนย์ของมันอยู่ตรงไหน ทีนี้เขาเรียกว่าจุดศูนย์ถ่วง ภาษาที่ทางการเขาเรียกจุดศูนย์ถ่วง ก็คือลงมานี้ ภาษาใหม่เขาเรียกจุดศูนย์กลางมวลเหมือนกันแหละ แต่คือเอานิ้ว นิ้วเลื่อนเข้าหากันจนกระทั่งไปเจอกัน แล้วเราก็ทำเครื่องหมายไว้ตรงนี้ใช่ไหม ต่อมาเราจะเอาเข็มหมุด เข็มหมุดซึ่งพ่อโก้เลือกมาก็ไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็อันตรายได้
จึงไม่เอาแหลม
เดี๋ยวเราอยู่ศูนย์กลางมวลอยู่ไหนนะ จุดศูนย์กลางมวลทำก็เลื่อนนิ้วเข้ามาหากันก่อน โอเคตรงนี้ เราก็จะเอา เข็มหมุดแทงไปเลยตรง ค่อยๆดันค่อยๆกดนะค่อยๆไม่ไม่ต้องจิ้มแรงนะจิ้มแรงเดี๋ยวทะลุนิ้วใช่ไหมแล้วก็กดแล้วก็หมุนขยับขยับขยับมันก็ทะลุออกมาแล้ว แล้วตอนครั้งแรกมันอาจจะ ไม่ทะลุอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งมันจะอันตรายเนี่ยมันจะมีปลายแหลมๆมาหน่อยนึงมันจะจิ้มเราได้ แล้วก็ หาตะไบหรือครีมหรือค้อนก็ได้ทำให้มัน ทำให้มันทื่อซะแต่ที่นี้พ่อโก้เอาตะไบถูมัน มันจะทำให้
เสียงน่ากลัวจัง
เอ่อคมน้อยลงปลายแหลมมันคมน้อยลงนะหรือถ้าเกิดเรามี เอ่อ มีเอ่อยางลบเล็กๆตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วจุติดไว้ก็ได้มันจะกันไม่ให้ทะลุโดนนิ้วเรา
ชื่อเมียนก
เข้าใจไหม หรือถ้าเกิดใช้เทปเทปกาวติดเยอะๆหน่อยก็ได้พันกันไม่ให้มันจิ้มนิ้วเราก็ได้คือกันไม่ให้มัน แหลมนั่นเองนะแล้วสิ่งนี้มันน่าจะพอได้แล้วล่ะถ้าเกิดเราเอาตรงนี้มา มันก็จะอยู่อย่างนี้ได้มันก็จะสามารถ เขาเรียกอะไรนะ
สมดุล
สมดุลมีสมดุล balance อยู่ได้แล้วก็มาต่อกับจมูกเรา อย่างนี้ก็ได้แล้วก็เป็น เออเขาเรียกเออ เป็นแมวน้ำก็ได้หรือมาติดบนหัว ก็เป็นโดเรมอน ใช่ไหมแล้วก็เป็น social distance เดินไปเดินมาอย่างนี้ได้
เป็นโดเรมอน
มันก็จะค่อนข้างอยู่กับบนหัวเราตลอดไป
ตลอด
ถ้าเกิดไม่ลื่น <laughs> ใช่ไหม
ตลอดไป
ถ้าเกิดจะให้ให้ดีขึ้นเนี่ย ไอ้ส่วนตรงนี้ตรงเข็มหมุดหัวเข็มหมุดเนี่ยถ้าเกิดมันแหลมมากขึ้นมันก็จะจิกไว้ในหัวเรา <laughs> มันก็จะไม่ไม่หลุดคือตอนนี้มันมันกลมมากมันก็จะลื่นได้ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ต้องมีความสมดุลกันระหว่างความแหลมและ และความเจ็บ <laughs> นะ โอเคครับวิธีทำมีแค่นี้แหละ นี่เราก็ทำ